ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ครอบครัวสุดอบอุ่น อบอุ่นไปทั้งหัวใจ นาเดียควงลูกสาวลูกชายอวดภาพครอบครัวสุดน่ารัก เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับวชิตาโสนกุล เป็นที่รู้จักในชื่อนาเดียโสนกุล หรือนาเดียนิมิตวานิช เป็นนักแสดงและพิธีกรหญิงชาวไทย มีชื่อเสียงจากการเป็นพิธีกรรายการดาวกระจาย และดาวกระจายสุดสัปดาห์ นาเดียนั้นได้สมรสกับหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ที่โรงแรมโอเรียนเต็ล หลังจากสมรสจึงเปลี่ยนไปใช้นามสกุลโสนกุลณอยุธยา และใช้ชื่อในวงการว่านาเดียโสนกุล ทั้งสองมีบุตรชายหนึ่งคน คือนพมงคลโสภณกุลณอยุธยา ชื่อเล่นนบ และธิดาชื่ออภินมงคลโสนกุลณอยุธยา ชื่อเล่นโมนา และล่าสุดสาวนาเดียนั้นก็ได้ควงลูกสาวลูกชายอวดภาพครอบครัวสุดน่ารัก โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ส่วนแม่คนนี้ก็ตื่นเต้นอยากถ่ายรูปมาก สั่งช่างภาพถ่ายถ่ายอีกอีก แล้วโพสต์ต่างๆนานา แฮชแท็กโมนาเกินเรื่อง Family Portrait มีคนเกินเรื่องอยู่หนึ่งคน นพโมนาอีกด้วย